ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคน
สวัสดีครับวันนี้ก็ มาดูบัฟเฟอร์นะครับที่ แปลงนะครับก็คือ แก้ให้ มาขับ กลางนะครับขับกลางแหละกลางแหลมจะรวมกันนะครับไอตัวฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือกลางแหลมนะครับ ก็เวลาปรับก็มาปรับตรงนี้นะครับ มันเป็น แบบปรับ ไม่ใช่ว่า ในการเปลี่ยนความถี่นะครับเป็นการตัด ตัดของเรื่องของกลางนะครับที่ใช้ C นะครับคือ C ตัวนี้นะครับ C เหมือนปรับให้ ลงกาวนะครับ C ลงกาว ให้ลงกาวถ้าลงกาวเยอะก็จะตัดเสียงกลางออกนะครับ ตัดเสียงกลางแล้วก็จะ drop drop ลงก็ มีเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมก็จะออกมาแทนนะครับมันก็ปรับ ส่วนเบสนะครับก็คือฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น channel เดียวนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้จะเป็น แอล อาร์ นะครับก็คือซ้ายขวา เบสดอกเดียวครับ อันนี้ผมใช้ กลางแหลมคือตัวนี้นะครับ หน้าตาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ อ่ะก่อนจะฟัง ก่อนจะไปฟังนะครับก็ ขอคอมเมนต์นะครับใต้คลิปว่าจะให้ผมสอนวิธีโม อ่าบัฟเฟอร์ตัวนี้ เป็นเบส อ่ากลางแหลมนี่นะครับ อ่าคอมเมนต์สักร้อยคอมเมนต์นะครับผมจะมาสอนวิธีการโมนะครับ โมยังไงนะครับ ผมก็จะทำ หรือใครไม่อยากจะ โมเอง หรือไม่มีบอร์ดนะครับไม่มีบอร์ดรุ่นนี้หรือจะให้ผม ทำขายก็ได้นะครับผมก็จะทำให้นะครับ ส่วนบอร์ดปกติที่ผมเคยทำขายไว้นะครับก็คือตัวนี้บางคนอาจจะซื้อไปเยอะ อยากลองทำบ้าง ก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการ โมให้นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงที่ไปเลี้ยงชุดนี้นะครับ โอเคเราไปฟังกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอหาเพลงแป๊บนึง ก็จะไปฟังครับ ต้องหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ด้วยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ งานยุ่งเลยนะครับ อ่านี่ผมได้ใช้ อ่าไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า ไปดูนะครับ แผงอะไรบ้าง กับอ่าอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่ะ ขอเลือกเพลงนี้แล้วกัน อันนี้ลองให้ฟังเสียงแหลมก่อนนะครับเสียงกลางกับแหลมนะครับ ทีนี้ผมจะตัดเสียงกลางออกให้มีเสียงแหลมนะครับ อันนี้ฟังให้ฟังเสียงกลางก่อน
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบเท้า ห้อยคอสาวจำปา
อ่าต่อไปอันนี้ผมกด กดเสียงกลางลงนะครับก็คือทิ้งลงกาว ก็จะมีเสียงแหลมนะครับ
ไทย เดิม
อันนี้เสียงแหลม
หน้าสวย ด้วยแดดแรง แก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหินเติมต่อดิน
อ่าถ้าเราฟังดีๆเราก็เราจะรู้สึกว่าไอเสียงอ่า mid mid low นะครับก็คือจะไม่มีเสียงเบส ถ้าผมเอาขึ้นมานะครับจะมีเสียงเบสนะครับก็จะมีเสียงกลางมาเยอะกลางก็จะ drop ไอเสียงแหลมก็ drop ลงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกลางปกตินะครับ
หอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งมา
อ่าทีนี้เรามาฟังเสียงเบสกันนะครับ อ่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับต้องใส่หูฟังนะครับ อ่าทีนี้ผมก็เอาเสียงกลางขึ้นด้วยนะครับ
คิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกบัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน แม่ดอกบัวที่อยู่ใน ป่า จะบานคอยพระหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกบัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน
อ่าก็โอเคนะครับ อ่าเท่าที่ฟังเสียงก็เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อ่าก็จะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับในช่องวิทยาทองไม้นะครับ
เรือมา หารัก
สวัสดีครับ
สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หา ยิ่งรักจริง หนึ่งนา พี่สมสารหารักมา